ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผม เค ที โอ by Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้นะครับมาดูเทคนิคนะครับของงานคัดหรืองานตัดในแนวของรองทรงหญิงนะครับ วันนี้อ๊อดใช้เป็น razor หรือเป็น scissor cut นะครับแทน clipper นะครับ ความหมายก็คือวันนี้เราใช้กรรไกรรองนะครับ หรือรองซอยนะครับนะครับ จากการ cut นะครับเราใช้เป็น scissor over comb ก็คือใช้หวีรองกรรไกรนะครับนะน้องนะครับนางแบบนะครับเขาบอกว่านะครับเขาต้องการตัดผม ในลักษณะของการกึ่งคล้ายๆรองทรง แต่ขอเป็นกรรไกรนะครับ <laughs> อันนี้อ๊อดจัดให้นะครับพอยแรกจุดแรกนะครับ <coughs> อ๊อดมีการนำพาในการใช้หวีรองหรือเป็น scissor over comb นะครับ ถ้าเป็นนะครับ Korean เขาเรียกว่า <laughs> undercut นะครับ แต่เป็นนะครับ <laughs> อ๊อดเขาเรียกว่า scissor over comb ก็คือใช้หวีรองกรรไกรนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาไล่ในโซนของซีกด้านข้าง ตลอดจนถึงขอบปลายชายแนว ความหมายของผมก็คือ หนึ่ง จอนที่เราตัดไว้ สองนะครับก็คือการไล่ในโซนของซีกด้านหลัง หรือการไล่ในลักษณะกึ่งลักษณะของการเชื่อมต่อ จุดหลักก็คือ หนึ่ง ที่เราคัดจอนไว้ สอง ก็คือการเชื่อมต่อในหลังหู สามนะครับก็คือการสร้างในลักษณะของความทุย ครับสี่นะครับก็คือการไล่หรือรันชั้นให้ศีรษะนะครับโครงสร้างสีละลายแนวหรือลักษณะของหัวเขาหรือ body เขาออกมาถึงความทุยหรือลักษณะของความโดดเด่นนะครับ ครับวันนี้ผมอ๊อดนะครับ สมจิตนะครับ ดิษภักดี หรือ เค ที โอ by Academy นะครับ เอาแนวทางนะครับของงานคัดหรือการตัดในแนวของรองทรงหญิงนะครับ ในแนวของการใช้เป็น Scissor Over Comb คือใช้หวีรอง การคัดหรือการตัดก็เหมือนกันที่เราใช้เป็นกรรไกรหรือเป็น clipper นะครับ ส่วนที่จะมีเนื้อผมขอบปลายชายแนวในลักษณะของทรง อันนี้ก็คือเป็นหลักการนะครับนะครับ หลักการของ เค ที โอ Academy เนี่ยเราเน้นลักษณะของกึ่งของซาลอน ความหมายของอ๊อดก็คือ หนึ่ง การที่เราเน้นซาลอนก็คือเอาผมหญิงมาประยุกต์นะครับ หรือมา apply มาดัดแปลง ผสมผสานกับกึ่งของซาลอน หรือเป็น barber นะครับ ที่มาสามารถที่จะรวมหรือการทำงานร่วมกันได้ ส่วนผมหญิงจะไม่สั้นนักนะครับนะจะต่างกับกึ่งของผมชาย ส่วนผมนะครับชายก็จะมีลักษณะของขาวนวลกลืนหรือกึ่งของการไล่ fade จากการ cut นะครับหรือการตัดนะครับนะครับนางแบบหรือลักษณะของกึ่งของ คุณพี่เขามายืนชมเขาบอกว่าใช่เลย เขาต้องการลักษณะของงานคัด หรือการตัดในแนวของศีรษะทุยแบบเนี้ยแหละ <laughs> ฉันต้องการแบบนี้ได้ไหม บอกโอเคนะครับ เดี๋ยวรอออสจัดให้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามา trim มาเล็มหรือมาเก็บลักษณะกรอบของทรง ความหมายของผมก็คือการที่เราคัด หรือการที่เราตัดนะครับ หรือการนำพาเอาเทคนิคของงานคัด หรืองานตัดในลักษณะของรูปกรอบ กรอบก็คือการที่เราเริ่มจร สอง ก็คือการเริ่มลักษณะโซนของซีกด้านหลัง สาม นะครับก็คือการไล่ในลักษณะของจร สี่ ก็คือการรันชั้นหรือการ slope cut เพื่อไล่ลักษณะของความทุยหรือลักษณะของความโดดเด่นในลักษณะของทรง การนำพาหรือการคัดหรือการเอาหลักการ หรือการเอาแนวทางของรูปแบบของงานที่เราดีไซน์ หรือออกแบบอันเนี้ย <coughs> เราเน้นลักษณะของความเรียกว่าทุยมากกว่านะครับ โจทย์นะครับที่เกิดเลยว่าหนึ่งเขาต้องการเนี่ยนะออกมาตอนแรกก็คือความทุยก่อนเลย เสร็จแล้วนะครับเรามาดึงในส่วนของซิกด้านหน้าเข้าหาตัว การที่เราดึงก็คือการคัดหรือการตัด ให้ดูศีรษะนะครับโครงสร้างนะครับหรือสีละลายแนว หรือลักษณะของงานปัด หรือลักษณะของการไล่ทรง การที่เราคัดหรือปัดหรือไล่ทรง หรือลักษณะของการรูปแบบของปลายผิวหวานเนี่ยเราต้องการนะครับ ต้องยอมนะครับว่าผมนะครับเขาเป็นลักษณะของเส้นใหญ่ หรือเป็นผมเส้นหนา เราจะทำอย่างไรนะครับ ให้ปลายผมเนี่ยเขาสลอฟหรือผิวนะครับนะ อันนี้เป็นเป็นเป็นหลักการเลยนะครับนะ การที่ออสมาลันหรือลักษณะของการยกชั้น หรือไล่มาเนี่ยผมต้องการให้ลักษณะของสัดส่วน อย่างเช่นโซนของซีกด้านหน้านะครับ ที่เราดึงเข้าหากึ่งกลาง การที่นำพาหรือดึงเนื้อผมเข้าไปลักษณะของความยาวมาก ปลายลายแนวหรือลักษณะของเส้นผมเนี่ยจะออกมาถึงความผิวเลยนะครับ ที่เห็นนะครับนะ อย่างที่เราเห็นทรงเขาออกมาได้ผิวผิวจริง ๆ เลยนะครับนะ เสร็จแล้วเราจะเห็นนะครับศีรษะ โครงสร้างนะครับศีระเขาออกมาได้ทุย เสร็จแล้วเรามาเชื่อมต่อในโซนของซีกด้านหน้า ที่เราคัดหรือตัดไว้ในกึ่งของผมม้านะครับ เรามาเชื่อมต่อหรือสร้างกรอบลายชายแนว ในลักษณะกรอบของทรงในโซนของซีกด้านจรนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เราใช้หวีรองกรรไกรหรือเป็นกึ่งของ scissor over comb เสร็จแล้วอ้อใช้กรรไกร trim เล็มหรือลักษณะเก็บลักษณะของการซอยเปิดหูนะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับ หรืองานคัดหรืองานตัดในลักษณะของการไล่ทรงนะครับ ครับขอบลายใจแนวหรือลักษณะของทรงหรือลักษณะของรูปแบบ อันนี้จุดหลักนะครับ หรือเป็นการนำพาดีกว่านะครับ ว่าการที่เราคัดตัดไปแล้ว เราต้องหาตัวเชื่อมต่อ จุดหลักก็คือหนึ่งอย่างลักษณะของที่จรสองนะครับ เราจะเห็นนะครับซี่ของที่เราคัดหรือตัดไปแล้วสามนะครับก็คือการเชื่อมหรือลักษณะของหลังหู หรือลักษณะของความทุยในลักษณะของ crown area หรือรูปมงกุฎรูป heart ในลักษณะโหนกของโซนของซีกด้านหลัง การที่เราจะคัดหรือตัดนะครับให้ลักษณะหัวศีรษะเขาทุยได้นะครับ เราควรจะต้องดึงหรือโน้มหรือวางเป็นตัว U นะครับ U ก็ U ตกท้องช้างนะครับ V ก็ V ขายงาตั้งนะครับ Arrow ก็คือเป็นลูกธนูสองข้างที่วิ่งชนเข้าหากัน อันนี้ก็คือเป็นหลักการนะครับของงานคัดหรืองานตัดของอ๊อดสมจิตนะครับ ติดภักดีหรือ เค ที โอ นะครับ จะเห็นนะครับโครงสร้างนะครับนะที่เขาตั้งฉากนะครับในแนวกึ่งของพีระมิด จะเห็นขอบลายชายแนวในลักษณะของโหนกผม หรือลักษณะของความทุย จะเห็นการโค้งมนในลักษณะของรูปจอนะครับ จะเห็นปลายขอบลายชายแนวลักษณะของการเชื่อมต่อออกมาถึงความโดดเด่นหรือลักษณะของความผิวหวาน เสร็จแล้วเรามาดึงในโซนของ crown area หรือรูปมงกุฎรูป heart หรือตัว center นะครับ เราคัดหรือการตัดในลักษณะของงานเช็คทรงนะครับ ขอบลายชายแนวหรือลักษณะของงานคัด หรือการไล่ลักษณะของทรงเนี่ยเป็นหลักการหรือเป็นหัวใจหลักเลยนะครับนะ การที่เรามาเชื่อมต่อในลักษณะของ crown area หรือรูปมงกุฎรูป heart ในโซนของโหนกหลังเนี่ยอย่าลืมนะครับโครงสร้างศีระลายแนวหรือนะครับศีรษะเขาเป็นส่วนโค้ง เวลาเราตัดนะครับ เราควรจะต้องโค้งให้เข้าโครงสร้างศีระลายแนว เสร็จแล้วนะครับเรามา blow มาไดร์มาเป่าเซตหรือมาจัดทรงนะครับ ในแนวของรองทรงหญิงนะครับ ครับวันนี้ผมออสนะครับ สมจิตนะครับ ดิษภักดีหรือ เค ที โอ by Academy เรามีการ pan สี่ช่องทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวนะครับ TikTok ปีท่าน add นะครับ A กลมครับ S O M J I T นะครับออสออสสมจิต หรือออส TikTok นะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมานะครับ ดูแล้วดูอีกได้นะครับ ทางช่อง TikTok นะครับ หลายท่านที่ชอบงานตัดผมหญิง หลายท่านที่ชอบงานตัดผมชาย หลายท่านที่ชอบงานแข่งหรืองานโชว์ ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาได้นะครับ เอกมครับ S O M J I T นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook Live Everyday แต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารนะครับ อาจจะเป็นครั้งหนึ่งนะครับว่าออสเคยไปศึกษานะครับไปเรียนรู้นะครับที่ Toni and Guy หรือที่ลอนดอนหรือที่อังกฤษนะครับ หรือเป็น London Academy แล้ว apply นะครับ ดัดแปลงเอาเทคนิคของงานคัด หรืองานตัดในแนวของ Toni and Guy นะครับ มาดัดแปลงหรือมา pan หรือมาแชร์ลงทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับ ชอบงานกึ่งของเคมีท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่องนะครับ Facebook Live ส่วนทาง YouTube เพียงพิมพ์คำว่านะครับ อาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube นะครับอาจจะเป็นงานแข่งนะครับ หรืองานโชว์ หรืองานศึกษาที่ออสจบจากอังกฤษ ฝรั่งเศสอเมริกานะครับ แล้วออสนำพาเอาหลักการมาแพน